พาโลอปรินายโก คนโง่คนพาลไม่ควรเป็นผู้นำนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติสมเด็จพระพุฒาจารย์ สนิทชวนปัญโย ปริยัติธรรม เก้าประโยค เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม วรวิหาร เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก และกรรมการมหาเถรสมาคม ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่ตำบลดงน้อย อำเภอราชสาร จังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหก ได้รับฉายาว่าชวนปัญโย แปลความหมายว่า ผู้มีปัญญาไว เป็นฉายาของผู้ที่เกิดวันอังคาร ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า สอบได้ปริญญาธรรม เก้า ประโยค ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นเจ้าคุณสามัญปริญญาที่พระศรีวีราภรณ์ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นพระราชาคณะชั้นราช ที่พระราชวีราภรณ์ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ที่พระเทพปัญญาเมธี ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ที่พระธรรมปริยัติโสพล ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับสถาปนาสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ เจ้าคณะรองที่พระพรหมเวที ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชาคณะ ชั้นสุพรรณบัตร ที่สมเด็จพระพุฒาจารย์ ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี พรรษา ห้าสิบเจ็ด สัจจังเวอมตะวาจา แปลความหมายว่าคำจริงเป็นสิ่งไม่ตาย มนาโปโหติขันติโก แปลความหมายว่า ผู้มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลอื่น โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ